สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ได้จัดทำขึ้นเป็นหนึ่งในสิบสองราศี เราจะมากล่าวกันถึงราศีสิงห์ ราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก สิงหาคม จนถึงวันที่ สิบห้า กันยายน ราศีสิงห์คือราศีแห่งความยิ่งใหญ่ ราศีที่มีอำนาจบารมี ความเชื่อมั่น Mahadevi phayakorn ได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ คนในราศีสิงห์มักจะได้เป็นผู้นำ มีความยิ่งใหญ่ มีสภาวะแห่งความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่บางครั้งถ้าคนเรานั้นเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไป บางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ คุณอาจจะมองไม่เห็น คลิปวิดีโอนี้ Mahadevi phayakorn จะกล่าวถึงราศีสิงห์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่าจะเป็นเช่นไร จะกล่าวถึงในทั้งเรื่องของการงาน ความรัก การเงิน สุขภาพ ทุกๆชีวิตย่อมการความสุข ความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคงเป็นประตูแห่งความสุข ถ้าทุกข์อย่างไรเล่าคุณจะยิ้มได้ แต่ถ้าสุขคุณจะยิ้มได้อย่างเต็มที่ ความศรัทธานำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ครอบครัวที่อบอุ่นจะต้องมีความสมบูรณ์พร้อม แล้วทำอย่างไรเราจะสุขและสมบูรณ์ บางครั้งความศรัทธาอาจจะเคียงคู่ไปกับความงมงาย แต่ไม่ใช่ ให้คุณกลับย้อนคิดไป บางครั้งความศรัทธาอาจจะเป็นเครื่องค้ำชูให้คุณได้พบกับความสำเร็จ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายการงานของคนราศีสิงห์ การงานของคนราศีสิงห์นั้น จะประสบความสำเร็จ ไพ่เดอะเวิลด์นั่นหมายถึงความสุข การเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน หรือทุกอย่างในธุรกิจการงานจะประสบความสำเร็จ การลงทุนในธุรกิจการงานจะได้เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ จะสุขสำเร็จ หรือคนที่ทำงานในหน่วยงานในราชการ นั่นคืออาจจะได้รับข่าวดี หรือผู้ที่จะต้องการไปสอบไปแข่งขัน คุณจะประสบความสำเร็จ แต่ความสำเร็จต้องเคียงคู่ไปกับความพยายาม ดังเช่นคำที่บอกไว้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น และในปีนี้ คนราศีสิงห์อาจจะมีข่าวดีกับของขวัญของมีค่า นั่นก็หมายถึงคุณอาจจะได้บ้าน ได้รถ ได้สิ่งของมีค่า ได้สร้อยเพชร ได้แหวน ก็หมายถึงว่าคุณจะได้ของขวัญของมีค่าเข้ามา และอุปสรรคถึงแม้จะมีอยู่มาก คุณก็จะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้ แต่ให้ระมัดระวังการกลุ้มใจ ทุกข์ใจ เป็นกังวลใจกับบุตรกับบริวาร เพราะบุตรบริวารจะนำพาให้คุณพบกับความทุกข์ กลุ้มใจแก้ไขปัญหาให้กับบุตรบริวารของคุณ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินนั้นจะมีเข้ามาในลักษณะของการหมุนเวียน หมุนเวียนก็คือมีเข้ามาจ่ายออกไป มีซ้ายจ่ายขวา มีเข้ามาจ่ายออกไป แต่ คนวันเอ่อคนในราศีสิงห์ จะมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ คุณจะมีข่าวดีสำหรับคุณสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้คุณจะมีเงินเข้ามาค่ะ ก็คือหมายถึง จะเป็นเงินฟลุกๆ เงินที่คุณไม่คิดจะได้ เงินตกเบิกจะมีเข้ามาในมือของคุณค่ะ มีโชคดีนะคะสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภของคนราศีสิงห์ เพราะวันเวลาจะนำพาให้คุณไปพบกับความสุขความสำเร็จ การก้าวเดินทุกย่างก้าวของราศีสิงห์ในปีนี้จะมีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า เพราะกงล้อแห่งความสุขจะพัดพาให้คุณไปพบกับความสุขความสำเร็จ อาจมีบ้างกับเรื่องเก่าๆที่จะเข้ามาทำให้คนราศีสิงห์ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจเข้ามา โดยทำให้คุณอาจจะมีเรื่องเศร้าบ้าง แต่ไม่ต้องคิดมาก เพราะความสุขรอคุณอยู่ข้างหน้า อุปสรรคปัญหาต่างๆจะสามารถฟันฝ่าไปได้ ในเรื่องของความรัก อย่างที่บอกไว้ คุณจะมีข่าวดีกับการมีบุตร มีบริวาร หรือมีการตั้งท้องเกิดขึ้น หรือถึงอาจจะมีเกณฑ์การแต่งงาน ส่วนคนโสดอาจจะพบ กับ คนถูกใจตรงสเปค เพราะปีนี้ คนโสดในราศีสิงห์จะพบคนถูกใจ ขอให้เลือกให้ดี ให้ เลือกคนที่ดีเข้ามาในชีวิต แล้วความสุขจะเกิดขึ้นกับคนราศีสิงห์ค่ะ ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้น ลองเสี่ยงกับคนผิวขาวดู เพราะโชคของคุณจะอยู่กับคนผิวขาว ในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพของคนราศีสิงห์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เพราะช่วงนี้อาจจะทำงานหามรุ่งหามค่ำ ไม่มีเวลาได้พักผ่อน อาจจะทำให้คุณเหนื่อย ท้อ เป็นกังวล เลยทำให้สุขภาพไม่ดี แล้วระมัดระวังอุบัติเหตุบ้างนะคะ เพราะให้ระมัดระวังเกณฑ์อุบัติเหตุ เกณฑ์ที่ไม่ดีหรือได้ข่าวที่ไม่ดีจากบุตรจากบริวาร เพราะจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น แต่ไม่ได้มีเป็นเรื่องที่ใหญ่โตหรืออะไรนัก แต่เราไม่ประมาทไว้ดีที่สุด ให้ระมัดระวังกับอุบัติเหตุนะคะ Mahadevi phayakorn ได้สรุปให้กับคนราศีสิงห์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่อนข้างที่จะดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยากจะให้ดีถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขอให้มีความพยายาม ต่อสู้ฝ่าฟัน ไขว่คว้าพยายาม ทำดีอยู่แล้ว ให้ทำให้ดียิ่งขึ้น หมั่นสร้างบุญบารมี ถวายทาน เข้าวัด ฟังธรรม นั่งสมาธิ สิ่งนี้จะเสริมสร้างบารมีให้คุณพบกับความสุขความสำเร็จ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของราศีสิงห์ ส่วนในราศีอื่นๆ คอยติดตามชมรับฟังนะคะ Mahadevi phayakorn จะทยอยเพื่อที่จะให้ทุกๆราศีได้รับชม หวังเป็นอย่างยิ่งทุกคลิปวิดีโอจะทำให้คุณพบกับความสุขความสำเร็จ ขอองค์มหาเทพมหาเทวีนำพาให้คุณพบกับความสุขความสำเร็จค่ะ